ตะเว็นค่อยค่ำลงแลง โอ้ เห็นแต่ฝุ่น สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะเสียงพงเสียงเพลงมานะ บ้านเฮามีงานเลี้ยงนะฮะทุกคน มื้อนี้เนาะ งานเลี้ยงอะไร งานเลี้ยงเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนาะพี่น้อง แล้วก็ในครอบครัวนั่นแหละ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ปู๊น อยู่ทางในปู๊นก็มีจ้า เป็นอะไรตุ้ย
ๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้ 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 อุทัยเทวี นั่นดิ นี่ไปแล้ว ผู้ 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 ดำๆ ผู้ นั่น ไม่เห็นดอก
น้ำจิ้มเจ้าไม่ขางตู้นะบอกว่า
ทุกคน
มาไวไปไวนะตุ้ย
มาเด้อพ่อ มาเด้อ
โอ้ย ส่ำกับบ้านเดียวนั่นแหละ
กระทะเนาะทุกคน เฮ็ดน้ำจงน้ำจิ้ม โอ้ย อันนี้ผักเผือกนะฮะทุกคน เด้อป้าเด้อ ฮะ
ไปหุ่นย่ามปวด หุ่นย่าม
ขึ้นยามเดือน 2 ซะป้า ยังน้อยบ่หลายก็ไปหาก้นกบซะเนาะ
เดือน 2
กำลังตั้งหม้อตั้งเตานะฮะทุกคน มากินเด้อทุกคน กินหมูกระทะ ลาบซุงลาบซี้น เฒ่าพ่อมักเนาะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นมักหมูกระทะ ลาบซี้น ลาบซี้นในสุดใจ แต่ว่าเฒ่าแม่ก็มักอยู่ อันนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าเฒ่าพ่อเพิ่นมักแต่พวกกุ้ง ปลาหมึก อิหยังประมาณนี้ แต่ว่าหมูน่ะจะสิบ่ปานใดนะฮะทุกคน ไอ้มันอยู่ไสเนาะ ไอ้มันนี่
นั่งสดรถ อันนี้ก็เอาเสื้อเอาบ้าวแม่
ไปเด้อพี่น้อง
มา มา มาทุกคน อันนี้คือป้าเนาะพี่น้อง แล้วก็
สบายดี
เอื้อยของเฒ่าพ่อนะฮะทุกคน ถ่าก่อน
กินบ่
ถ่าหม้อฮ้อน
ถ่าหม้อฮ้อนบ่
จ้า มาเด้อทุกคน ก็สิเป็นแบบ
เออมัน
หลายคนเนาะพี่น้อง ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งป้าทั้งลุง
ได้กินดิบ
โอ้โห สั่น เออ มันกินก็ได้
เป๋ลงแล้ว
เออ ลุก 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 ลุกมา ลุก ลุกมา ทางมันอ้อม
และ
เปิดแล้วจ้า มา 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 มา
เอาติ๊บอยู่บ่ท่านน่ะ เอาติ๊บอยู่บ่
เอามาก็ได้ติ๊บ
เออ เอาโซ่ละนี่ นี่
เอามันมีติ๊บข้าวเย็นติ๊บหนึ่งเบิ่งดู นี่ติ๊บข้าวเย็น
เอา ติบข้าวฮ้อนจก เอาสัตว์จก จกติบข้าวเย็นเถอะ
จกละ
บ่มีโคบ่
หาไม่ได้โคเลย โคเข้ามาบ่
โอ้ เจ๊ตุ๋ยแล้วก็ไม่กิน
เอามาน้อย
เอากินจุ่มนี่ มีโคก็ได้
เอามาน้อยนั่นแหละเนาะ
หมาใหญ่นี่แหละมีกิน
หมาใหญ่ไม่กินบ่ นะ แต่ไปโค
ไป
ยกเลิกแล้วบ่
ยกเลิกแล้วได้ อันตรายแหละ
ไม่ขี้ ไม่ขี้ ไม่คู่
ได้อะไรบ้างเอ่ยเนาะทุกคน ก็คือหมูกระทะกับลาบซี้นเฒ่าพ่อ
จะเอาเงินจองเลย
เอาถึงนี่บอก
เงินจองเลย เงินจองเลย
พ่อมันกินจุ่ม บ้านเฮ็ดคนนี้มันไปซื้อซี้นมา
เป็นโลแล้วนะท้อง
ป้าด เราไปกินคาโค้ง
เราไปกินคาโค้ง
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เอาลงอีก เฮ้ย ซี้น เอาลงไปอีก
มันเสีย ปลามันเอ็นน่ะดิ เออ มันเอ็นน่ะดิ
เป็นแต่มันสิสดแท้ละ
เฮ้ย
แซ่บแต่ก้อย
บ่ดู
พา พา พา
แก้วได้เลยจ้ะ
ดิบบ่กินดู
เดี๋ยวขอบคุณพี่
นี่มันมีตัวไหนบ้างเนี่ย กับตัวบอกอายนี่
ไม่ทันได้
ตัวหมามาเบ้มึงมามัน
ย่าง ย่าง
ยังมาอีกก็ได้อะ
มาแล้ว
เออ ให้แม่เขาหั่นก็ได้
อันนั้นติ๊บข้าวเย็นได้ผู้บ่เอาออกมา
เจ้าเขาแล้วออกมา
คือกันนั่นแหละ
ติ๊บข้าวฮ้อนผู้บ่เอาบ่
ตักจะได้ก้อยซี้นนี่นะ
เปิดแล้วนะ อยากแล้ว มันสุกแล้ว
ทันที บัดเดี๋ยวนี้ปฏิวัติอยากกินซุป ปฏิวัติซุป
มันหิวแล้ว มันหิวแล้ว
เปิดแล้วนะ มันสุกแล้ว
อ๋อ ข้าว
มาแล้ว
มาบ้านปีนี้เฮ็ดอุลุยอยู่บ่ หรือส่ำเก่า
มันปีแล้วสี่มื้อบ่คือว่า
ใส่
สี่มื้อบ่หรือห้ามื้อปีแล้วนี่
เจ็ดมื้อ
เจ็ด บ่แม่นบ่ อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ห้ามื้อเนาะ
ห้ามื้อ
ก็ไปกลับน่ะเด้ อาทิตย์หนึ่ง
เพิ่นเบ่งลึงลึง
ยอดเลยเด้อ
เออ นั่นไอ้ว่าจุ่ม
เฮ้ย เอาเส้นนั้นลงมาก่อนนะ ตัวนั้น
ข้าวฮ้อนนะ
ถึงขั้นใดแล้ว โพดแล้วบ่ดาว
อ้าว สุกแล้ว กุ้งก็สุกแล้ว
สุกแล้ว ของเขากินแล้วนะ ไข่ก็จะสุกแล้ว มาสอง มาก็สิกิน
หนึ่ง สอง สาม
กินนำกันเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
กินนำเดียวเด้อ เด้อ
กินข้าวหรือว่ากินหมูกระทะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่าวเอื้อก็เป็นตากล้องนะฮะทุกคน
กินเลี้ยงส่ง
เอาบ่เส้น
เอาขึ้นมา
กินเลี้ยงแล้วก็มื้อกับมื้อบ้าน ปีหน้าก็มาใหม่นางตุ๋ยว่ะ
คันได้เงิน
คันแม่นมาเดือน 6 ครับนะ มา มา มา
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นต่อมา
โอ้ย ทางบ้านน้อยก็โทรนำแล้วกันนะ
การไปไหม ไปไหม
ขึ้นต่อมาอึ่งมา เอาถ้วยเอาเข้ามากลางที่
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆ เด้อที่เลี้ยงหมูกระทะในครอบครัวเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเอื้อยคือกันเนาะ สำหรับ
แล้วบ้านน้อยก็เฮาไปแล้ว
สนับสนุนเนาะ
มันเบ้ง
ขอบคุณหลายๆ
โทรมาทีนี้
ที่เลี้ยงครอบครัวบ่าวน้ำเนาะ มื้อนี้ก็ได้
ได้ผู้หนึ่งเด้ ไอ้ทอนเด้
มาเอื้อยมา
มื้อนี้มันมาหาก้อย
ลูกพงบ่ได้มาติ ลูกพงค่ะ
มาละมีมาโทรมา โทรมานำ มาละมา
เจ้าเก็บนะฮะ
โทรมานำนะ
เข้าไปโลด เข้าไปโลด พูดไปดูเธอ พูดไปดูนะ
ปันเข้ามานี่
ย้ำลงมาอีกก็ได้ไหม
ปันหา
มีแต่เจ้าแล้วไม่ถึงขึ้นรถ
กินบ่ตานี่ฮะ กินบ่
แม่เอามาพี่ก็ได้เจ้าน่ะ เอามาพี่ก็ได้เจ้า เด็กกันตัว
จมเยอะว่ะ
จมเยอะ
เดี๋ยวมากินอิ่มแล้วมัน
ถ้าเบาอยู่ว่า เออ เราเฮ็ดกินกินเด้อ
บ่เคย
เอาแต่นะ ข้าวเลย ยับเข้ามา
เดี๋ยวฉันสิไปเบิ่งกล้องก็ได้พี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกล้องอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เห็นเบิดทุกคนอยู่บ่ เออ เห็นอยู่เนาะ
เงินมาให้แม่ เงินมาเฮามาจุดนี้ มันมีหกนะ เอาละ
ไอ้มันน้ำแก๊สกินมันเป็นคนมา ไอ้บอยก็ไปกินคือกัน เอ๊ะ ไปโทรแล้วก็
พอดีว่ะ
หยัง
เอาแต่สิหาย
โอ้ย โอ้ย ลูกเอ้ย ไม่เพิ่น
ละมัน อ่ะลูกอ่ะ
อดไว้
อดไว้
เอ็ดคนจะอดไว้
อดเก่งเฮ้ย อดไว้
แล้ว
มีนักเก็บได้ แก้วก็หยอดเลยนะ
แจ่วเผ็ด
แจ่วเผ็ดเนาะ เฮ็ดเผ็ดเหรอนะ
มา มาเลย มาพี่ พี่
ที่ของคอ ปีใหม่มา มากิน เออ จังหวะ
มา มากินเดี๋ยวนี้
มา เขาเดียว
พี่มาพี่เนี่ย ก็มีมาพี่
มาหาพี่ ไปฮ้องมากินข้าวกับแกงปลา
พี่มาพี่
มากินน้ำเดียวนี่
พี่ พี่มาแห้งค่อยพี่
ขึ้นรถนี่
ลังดีมากแล้วพอเจอกับไอ้เบิร์ดไป ไป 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 พุ่นเลยคงมาก
มา ขอบคุณคุณยายหลายๆ
มันก็มาพี่แล้วเราอยู่หากัน
เนี่ย
หมู่ในหมู่มันไม่ได้กินนะ เพิ่นน่ะทุ่มหมู่เลย
มันสิ
ไปน้ำหลังน่ะนะ หาเจ้าแก้วของมันแล้วละ
มันเต็มที่แล้วเด้อ
มันสุกบ่แล้ว
เขาเพิ่งเขาปากตาบ่อน
น้องครับ เอามาเด้อ เอามาเด้อ เอาแก้วเอามาเด้อ เออ เออ ท้า ก้อยท้าว่ะ
ไป
กินเขาจะก็กินนะ
กินแล้วเนาะ อร่อยเนาะ
มันหลาย
บ่กินบ่สู้อันนี้ฮะ
ไปกิน ไอ้ยังละไปน้ำหลังลูก มึงก็เอาเส้นบ่
เคยเคยจับเข้าไป
กระตื้นเป็น
ไม่ใช่นะลงมาดาว
อันแก้วบ่ยัง
เอาลงมาเป็นนั่น
ยังมารุ่นใด
เดี๋ยวลูกสาว
ป้ากันกินอยุโต๊ะพุ่นละลูกเอ้ยเมิดแล้วจะมาเอาไหม
ตัวเนี่ยแก้วแล้ว
เออ
กลัวเราเอาให้เรา
ดูเลยเขาบอกกิน
เอารถนะเขาบอกกิน
อันนี้
ก็มันสีเอากินเดียวฮะเออตั้งไว้
มันกินบนเท้าบนท้องของมัน
ได้กินได้
เออ
ก็สิเอาไปจะผมเนาะ
ไม่กินดิหลายมื้อแต่ได้แต่ว่าเป็นมันกระเพาะได้
เดี๋ยวหันเลือดก็คือ
อันนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันหาเยอะอยู่นะมันเห็น
เอาแล้วนะ
มันอยู่ใจอยู่ให้มันถึงอยู่ว่า
ดาวกินยาวแท้เดี๋ยวก็มีตัดเลย
แล้วก็จะว่าเอาที่ว่าเขาสิง่ายลังอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเอามา มันบ่ทันใจตัวนั้นมันสาแห้ง
ตัวได้ช้า
ตัวของค่อย
เนื้อแห้งเนื้อ
ของอีดาวมันแห้ง
เขาง่ายเลยครับ
ดาวเปล่าน้ำบ่ดาวมีบ่น้ำ
ไม่ได้ถือว่าน้ำโค้กน้ำหวานครับ
กินข้าวกับน้ำเถอะ
อ่ะกินแม่กิน มันเป็นอะไร
ยังบ่ทันได้กินได้ค่ะกับพวกกินโปรตีน
แก้วนี่เหรอ
เอาไข่เราเลยไหม
เฮ้ยแก้วนะ
แต่ถูกตอนนั้นเขาเชื่อเป็นลุงจะลังพึ่ง
เอามาโชว์เปล่ามือเนี่ยนะ
เยี่ยวหาทุ่งเตะแล้วแซ่บๆเลย
เออเออแล้วจะหา
ว่าลูกของเขาเบิ้ลเอาเบิ้ลน้อยป่ะ
เออน้ำนางเดี๋ยวช่วงมาน้ำนางเดี๋ยวมาแล้วก็บ้านเองโทรแม่บ้านเองโทรมาไม่ไปแล้วไปกินเท่าที่โบ
เออมาคุยก็มาจี้ก็นั่งหลัง
เบื่อปะโทมาไปไปไปทางนี่นี่เหรอไป
เอาไปกิน
ไปกิน
ไป
ไปมื้อเนี่ย
ไปกินนะ
มาแต่บ้านน้อย
โอ้ยมันว่ามื้อเนี่ยมันหมดแล้วนะ
ลงหลุมไหน
แล้ว
ไม่เอา
มันจะไม่กินอ่ะ
พูดนะ
เผ็ดอยู่นะเนาะ
เผ็ด
สองสองพูด
ใส่เป็ดโปด
น้องหลายได้โทรความต่อไป
แก้วแก้ว
เหรอมันดูเอา
กองไว้นั่นแหละลูก
นี่เอาบ้านโทษนี่เดินนี่มันละคน
พี่พี่เหมือนละเส้น
แล้วไอฮอนมันมีเอามาน้ำไอบอยก็ได้ รีบมาแล้ว
มาละเฮ้ยมามาละ
ไอ้มาเอานี่เบ้เอฟนี่อะไรเนี่ยกินเจอก็
ไปได้ตุ้ยแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บเด้อ
เจ๊ตุ๋ยสดใส่แล้วเหมือนงมป่าไม่ทันได้ไหว้เลย
โอ้ยความภาพไปจ้าเดดมันงอมอะไรเติบแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงมือเลยค่ะเหมือนงมป่าว่า
งมหนองเจ้า
เอามันเหมือนแต่ก้อนเอาไหมพักเอาเพิ่มเอาตักเอาไหม
ง้อมแดดมื้อนี้พากันไปตอนบ่ายสอง
เอาแม่เราเอาพักลงมาเอาเพิงลง
เอาหุ่นแม่ชมมอหอนเนี่ยเอาหุ่นซื้อมอน่ะแม่
อร่อยนะ
ได้
เยอะ
เนี่ยบตาเลย
ไปผู้ใดเหตุเจ้านี่เป็นผู้ที
ใช่เจอมาโทนคอยเด้อ
ยะเด้อนี่
เฮ้ย
เฮ้อบ่ได้ฝัน เพื่อนผู้นี้ฝันเมื่อนั้นกระทือบ่ถือเอาเลยกบคือเก่าไอ้กบอ่ะก็นั่นคือแต่ที่บ้านกันแล้วเลยไม่ได้สู้ไม่ได้เสี่ยงอีก
ไอ้สิดึกเมื่อนี้ดานเตียบโลดมืออื่นนี่
บอกไปแน่
ไม่ค่อยดึกมืออื่นนี่
ได้
มือแรงนี่นะ
มือได้เห็นว่ากันเลย
เออก็ได้มือแรงนี่เตียบโลดมืออื่นนี่ขอบ่มืออันนี้
นั่นบอก
มือคือเก่าแล้วเฮ้ยบ่ได้แล้วเฮ้ยมือคือเก่า
บ่แล้วเฮ้ยถึกเลขอยู่เล่นบุญแล้วก็
บ่ได้เอ้ย
อยู่หลินบนบ้านเนาะยังห้องดัง
เขาไม่ได้
คนจากน้ำมันออกมา
แต่เจียวอันเดียวกันแล้วแต่ว่าเฮ็ดเพชร
เอาตังมาเลยป่ะนี้ตังมา
บ่ได้ตักเลยบ่ให้ตัก
ทำไมแง่ยากเลย
ว้าวจะพาไปใส่ดีประตูแต่นี่ด่าคันเบาเละนะ
อย่าพาตุย
อย่าพา
เส้นนี้มาเอาไปลงเด้อนี่เด้อ
เอาพักลงเลยเฮ้ยบ่มีหอดพัก
นั่งตุ้ยเหรอไปกินบัดขาย
ตอนมือคนนี้ใส่เลย
เบิดแล้ว
ลุงสั่นคนนี้ใส่เลย
ทั้งนี้กินต้มทั้งนั้นกินย่าง
ผมมันโลด
ให้เจ้า
เฮ็ดจะมาโลดนังตุย
จะกินบุญ
น้ำน้อยบ่
จ้าเอาลงยิงน้ำมาเบิดบ่
จนน้องเออจนน้องอิ่ม
มันจื้อมันจื้อเนาะ
บอกว่านั่งอินเด้อมันเจอยัง
น้ำกับไฟนี่
โอ้ยมันแต่ว่าเฮ้ยให้กับอยู่กับลุมกู
ปิดฝาหม้อ
บ่เออบ่ซื้อมาตุกเดียวนะ
นั้นถือว่าแห้งแล้วนี่เคมา
ตุยจุดตัวจุดทางน่ะ
ตูเจ้าไปย่างอยู่ห่าง
อันพอแล้วอิ่มแล้ว
เอาแจ่ว
แจว
น้ำกินเบิดบ่
แล้วบอกว่าน้ำจิ้มมันนั้น
เอาผักตัวเรือผักขมฮะผักกาดขาว
มาสิย่าง
ไปไปตักนึกนะที่พื้นแล้ว
อย่าไปให้เฮ็ดปวกแล้วบ้านนางตุ๋ยเด้อ
โอ้อันนี้เด้อแบบมันเอาเด้อไปน้ำนี่
จะอ่อนจะแท้
มันสิคุ้มค่าเข้าไปอยู่บ่
ไป
รถไปกลับพันหนึ่งเลย
มันก็คุ้มแล้ววะเดี๋ยวเก็บเอง
เอารถไปเอง
มันอยู่ได้ของเขา2 โลอยู่บ่
หมูหนึ่ง8 โล
คะแนนได้เก็บนะ คุ้มนี่คุ้มกันยามา
ถ้าไปบ้านแล้วก่อนแล้วไปเก็บไปพอนะ
บ้านหน้าท่า
เป็นเงานอนสอนรถจักรกัน
โอ้ยบ่มีรถเทส
กำไรอยู่ในหม่องเก็บเฮ้ย
แนวเข้าไปเขาจะว่าเขาเก็บ
ไม่ได้เก็บฉันมาอ่าน ไปฮอดเหตุแต่กระต้าพ่อค้าแม่ค้า
อันนี้คือบะหมี่นะ
การ
มาตัก
อยากกินหมูกระทะบ่ลูก
ไปเลยวะ
อุ้ยครับสามนิดนี้
เป็นเพื่อ
แก้ว
ไปซื้อแก้วเข้าไป
อ้อยถ้ามาจะปลาแก้วเอากัน อ้อยมาตุ่น
กันเยอะจะได้เฮาคุณโลด
เอามา
เอา
อ้อยคุณอ้อยพี่จะลัง
เป็นกินแล้ว
แย่บุแก้ว
เอ็ด
เดี๋ยวบางแก้วกับเพชรให้ดอกเป็นแม่เด็กตลาด
คอยบอกมันอยู่ว่าจะเฮ็ดเก็บ
ไปมาตื้อ
บ่ มันหอด
ทางเหรอ
ภายในยังมีปัดลม
ถามกูดู ถามกูดู
อามาอีลูกเอาปิ้งย่าง
มันจะแทน พอเราไปซื้อใหม่
เอาต้องรู้
ประเทศบอก
แซ่บอยู่
ไม่ตามมีลงเด้อวุ้นเส้นเฮาน่ะเบิดเฮาซื้อมาถุงเดียว
เอา
เอามีลง
ลงมี
เออผักกาดขาวบ่
สุกแล้ว สุกแล้ว หมดแล้ว
เอาเส้นเถอะเด้อ
บนบะหมี่นะ
ว่าเป็น
ให้เขาออกมาสี่ถุง
โอ้ยคุยหานยามจะสิกิน เจ้าลงหลายคน
บ่ได้จับไปบ่ลง
เหม็นจะเอ็ดมี่ชุดกิน
เอาไปกิน
อิ่มนะ
ไปยกรถ
ทั้งกินทั้งให้แบบ
เอ๊ะ
แซ่บ แซ่บ
เอ๊ะดีบ่ นั่นล่ะ เพชรคนอยากป่นแล้วพี่ดอกเอ้ย หน่อยที่เพชรก็ได้
เนาะ
หน่อยยังหน่อยอยู่หน่อยที่เพชรก็ได้
กินเข้าไปน้ำมันหลายคน
ไปหลายแล้วหลายน้
เจ้า
สุขขยายบ่แม่นบ่นี่นะ
ำอันที่บอกเลย
ที่เบิ่งส่งขยายในเงินแบบบ่จะซื้อมาให้กินแต่จับไปพุด
เออ
อามาเอ๊ะแม่ลูก
บ่แม่นเพิ่นแซ่บอยู่
เอาลง
นั่นน่ะลูกไปไหนเอ้ย
ไข่ได้ได้
หมายความว่าอะไร
ทีนี้ก็ดูไปยาวๆเด้อทุกคน กินข้าวแลงเลี้ยงส่งมื้ออื่น
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน FC ทุกคน
กลับบ้านแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อค่ะ อันเฮ็ดสู่กินนี่
โดย
ขอบใจหลายๆ ร่ำรวย
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เงิน
ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ ขอบใจหลาย
ผู้ใหญ่ใจดี
ๆ คุณยายใจดีเอ้ย กินอิ่มกินฟรีแล้วมื้อนี้ค่ะ
มายามเด้อได้กินยามนั้นเนาะ เฮงเด้อ
ทีแรกว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นแต่มันยาก
น้ำมันก็ใหญ่เลยเด้อปีนี้ค่ะ
เราไปเห็นแต่มันบ่หนองมันน่ะ
โทรศัพท์กูบ่
เราเห็นแต่ป้าบักละมัน ผู้น้อยเรายังบ่ทันเห็น
เอาของปากตา
ไปทอดเลย
ไปตั้งมีเปิด เปิดให้นะ อันเดียยายเอ้ย หอยอันกุ้งนี่เอาแล้วจักโตเลย
เล่นนี่ละ
เดี๋ยวไปส่องมันกันเด้อ
ตุ๋ยเรียกเอามาตั้งต่อ
เห็นอยู่แต่น้อยก่อน
กินแต่นี่ฮะ 4 ทุ่มบ่ได้จังสิอิ่มเด้อ
เอ้ย มันความเจ้าได้บ่าวอ่ำเอ้ย
เอาไปเอาน้ำมาฮอนลงก่อน
มา มา เอามาเนี่ย
รถตุ๋ยเนาะ
เอ้ย หัวกาวประดง
ง
านเราเห็นมาฮอนลงกันเด้อ
เอาบักนายอยากได้เส้นนะ เฮ้ย เบโล
ไม่ไปดาว
ไปแต่บ่ายโมงจน 3 โมงครึ่ง
พักให้มันด้วยนะ
ครับ เราก็ได้อยู่
เบิดแล้วจ้ะ
ไข่อะตุ๋ยจะต้มอยู่ไข่น่ะ
มันพอ
เทลงเบิดแล้ว
มันได้ไข่นี่ยังอยู่นี่
บ่ แต่ยันมันนั่นน่ะ
เจ้าต้มต่อไปกันเลยแต่ไข่จะกองนี่แหละ
เออ
เอามา เอามา ไข่เจ้าของค่ะ
เมียนภาษาเซโนบ่จ้างว่าเฮอเมเจ้ากินซะ
บ่เด้อ ก็อย่าเอาโผล่มันสิมาบ่เอาเม่เด้อ
กะสาวเซโนบ่ว่าเจ้าไว้เฮอโผเมเจ้ากินซะว่ะ
นางเริ่มมีปากมีเสียงแล้วเด้อพี่น้องนะ
นางมีแฮงแล้ว กินแล้วแม่
เดนี่ละมันกันนี่ นี่ นี่
กินแล้วมีเว้ามีแฮง
นี่ บะอึ้งมาเลี้ยงได้นี่ นี่กิน
ไม่ได้ยินเสียงว่าตุ๋ยเลย
อันนั้นนี่บะอึ้งมาดูดน้อง
ยอ
เอากุ้ง
มีแต่ปลากระเด้อ น้องไม่ได้กินอันนี้บ่
ปลาก็ ปลากินคาบเดียวก็เศร้าเลย มึก
เออ เออ มึกนั่นแหละ
นี่หาตักเอารส
กินทั้งกินน้ำลายมันก็อิ่ม
โอ้ย กินนี่พัก
เออ โถ่ เผ็ดเลย เผ็ดหมูก็กินแต่น้ำเลยวะ
เฮ็ดหยังอันนั้น
น่ะ เฮ็ดเผ็ดไปเด้อ
อ้าว น้องเขาก็บ่ได้ซิมเบิ่งว่า เออ เผ็ดหรือบ่
อันนี้ละมันนี่
เขาก็ตำโป๊กๆอยู่เนาะแม่
ไอ้โชคเอ้ย มาเด้อโชคเอ้ย
เถิงในว่าสิมาดูดหนองนั่น
ทางในบะอึ้งค่ะ มาโชค เถิงปานใดสิมาดูดหนองหาบะอึ้งแล้ว
เพิ่นว่าเต็มที่มาแต่บ้านน้อยแล้วเพิ่นเนาะ
กินคาโค้งก็เบิดเป็นโลแล้วเพิ่นว่า
น้องบักโตกนี่หมานอยู่บ่
น้องว่าแซ่บเลยแจ่วเนาะบ่อ่ะ แจ่วตัวนี้แซ่บ
เออ
ตัวเจ้าตับนี่
มันนักเพชรนะ
แม่นบ่ บ่แม่นย่องกินบ่
โอ้ย ข้อยนี่มีแต่แม่นย้องกินเด้อ
จางเคี้ยวเร็วอยู่บ่จ๊ะ
จางเคี้ยวเร็วบ่
ข้อยมักรสชาตินี้แหละนี่
นั่นดีนะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาจอกมาใส่รถ
เด้ เด้จอกก่อน
มาเด้อ เด้อ น้ำมันนี่
เจ้าคืออิ่มไว
สามสี่จอก
กินข้าวมื้อวังค่ำเลยเนาะ เออ เจ้านั่นแหละ
โอ้โห กินแบบเป็ด
นี่ว่าเว้าในนี่ก็ยังบ่ได้ทอยเด้อ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มบ่ได้ยังสิอิ่มอยู่ มื้อนี้วันจันทร์ วันนี้ฉันไม่นอนนะ
วันนี้ฉันจะไม่นอนจ้า ก็คือฮอดผู้บ้านนอก ก็ว่าหรือว่าไปสแลพี่น้องเอ้ย สิไปมีมาแต่ไสได้ผู้ใดสิมาเอาซุมนะ
บ่ยอดแก้มอีหลี
นั่นน่ะ ไปกินข้าวกันลูก บ๊ายบาย
โอ้เฮ้ย
มีได้โบกมีได้ เอา
เจ้ามีกินไหมกู
เราจะกินอยู่แต่ว่าเราแกะยาก แกะให้แน่
น้อย กระถึงอยู่บ่ กระจอกนี่ตักเอาค่ะ
เอาเลยก่อน
ยับเฮาแม่ เอาคนละยับมาเอง เอา
พ่อน่ะอิ่มซี้น ไปกินคาโค
อันที่จริงนะเพิ่นน่ะมักตัวนี้
มักตัวนี้ ไปกินซี้น
มันส้นกัน
กุ้งเพิ่นมักกุ้ง
อ้ายไม่ได้ไปหาลาบ่
กินหลายคนมันไม่ได้อันนั้น สองเท่า สองเท่า สวีทสองเท่า
ให้ทุกคนเลยกิน
เอ๊ะ เราจะให้มันตามมือ
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกัน บ่สุขทุกคนในการกินสบายดีหมูกระทะ ขอบคุณคุณยายหลายๆ เด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อ เลี้ยงเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ ลูกป้าน้าอาน้องมากินร่วมกันเด้อ บ่สุขทุกคน เออ
เบิดกะลุก
เด้อ ขอบใจเด้อ
โอ้ย
คุณยายใจดี ขอบใจหลายๆ
เฮงๆ รวยๆ เด้อ
ตุ้ย ทางนั้นคือเสียงโคตรจอดจอดอยู่
มาเด้อ มาเด้อ ว่าทาง
ทางท้องตึงแล้วบ่ตุ้ย
ใส่ของมึงอะ
จ้า
เพราะว่าอยากอันนะ